หลักฐานแสดงการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศบรรพกาล หลักฐานทางธรณีวิทยา นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้หลักฐานทางธรณีวิทยา ซึ่งได้บันทึกลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่างๆ เช่นการศึกษาสิ่งที่พบในแท่งน้ำแข็งของพืดน้ำแข็งที่สะสมตัวในเขตขั้วโลก ลักษณะธรณีสัณฐาน ซากสิ่งมีชีวิตที่สะสมตัวร่วมกับตะกอนในทะเลสาบและทะเล สิ่งที่พบในหลักฐานทางธรณีวิทยาเหล่านี้ ใช้นำมาคาดคะเนสิ่งแวดล้อมบรรพกาลเพื่ออธิบายภูมิอากาศบรรพกาลเรียกว่าตัวบ่งชี้ แก๊สในฟองอากาศที่ถูกกักเก็บไว้ในแท่งน้ำแข็ง แท่งน้ำแข็งนั้นได้จากการขุดเจาะน้ำแข็งที่เกิดจากการสะสมตัวและแปรสภาพของหิมะในบริเวณอุณหภูมิอากาศหนาวเย็นบริเวณขั้วโลกบริเวณภูเขาสูง เมื่อขุดเจาะน้ำแข็งมาแล้ว จะได้น้ำแข็งที่มีลักษณะเป็นชั้นๆ ซึ่งในแต่ละชั้นอาจมีสีหรือว่าความหนาที่แตกต่างกัน เนื่องจากชนิดและปริมาณของฝุ่น เถ้าภูเขาไฟ ละอองเรณู รวมถึงแก๊สชนิดต่างๆที่ถูกกักเก็บไว้ในขณะที่สะสม ตัวบ่งชี้ ซึ่งอนุภาคและแก๊สเหล่านี้จะนำมาเป็นตัวบ่งชี้ถึงสภาพแวดล้อม สภาพภูมิอากาศในช่วงเวลานั้นๆ นักวิทยาศาสตร์จะวิเคราะห์ชนิดและปริมาณแก๊สที่อยู่ในฟองอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊สเรือนกระจก รวมทั้งองค์ประกอบของอากาศ เช่น ฝุ่น เถ้าภูเขาไฟ ละอองเรณู ที่ตกมาพร้อมกับหยาดน้ำฟ้า และสะสมตัวอยู่ในชั้นน้ำแข็ง และนำข้อมูลดังกล่าวมาเชื่อมโยงกับอุณหภูมิอากาศในอดีต โลกมีการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศตั้งแต่บรรพกาลจนถึงปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงเป็นวัฏจักร แต่การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศในปัจจุบันมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น ซึ่งส่งผลมาจากองค์ประกอบของบรรยากาศโลกที่เกิดจากธรรมชาติและกิจกรรมของมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวทำให้สมดุลพลังงานของโลกไปสู่การเปลี่ยนแปลงและส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและมนุษย์